Insight Podcast เจาะลึกข่าวสาร สาระรอบตัว สวัสดีค่ะ นี่คือ Insight Podcast วิจารณ์เดือด อัศวิน ตั้งทินกร แกนนำอาชีวะ เคยบุกทำร้ายนักศึกษา นั่งผู้ช่วยเลขาผู้ว่ากรุงเทพมหานครพลตำรวจเอกอัศวิน เซ็นหนังสือตั้งทินกร อดีตทีมงานถาวร และแกนนำอาชีวะปกป้องสถาบัน ที่ปะทะกลุ่มนักศึกษารามคำแหง เมื่อสองปีที่แล้ว นั่งเก้าอี้ ผู้ช่วยเลขาผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครทำเอาบรรดากองเชียร์ม็อบ วิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก เมื่อมีการแชร์ภาพ อ้างว่าเป็นหนังสือคำสั่งของพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมือง ผู้ว่ากรุงเทพ เลขที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดทับสองห้าหกห้า เรื่องให้ผู้ช่วยเลขานุการผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร พ้นจากตำแหน่ง และแต่งตั้งผู้ช่วยเลขานุการผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร โดยในหนังสือระบุรายละเอียดว่าตามที่ได้มีคำสั่งกรุงเทพมหานครเลขที่ หนึ่งสองหนึ่งหกทับสองห้าหกหนึ่ง ลงวันที่ สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด แต่งตั้งนายสมศักดิ์ ชาติสุขสิริเดช เป็นผู้ช่วยเลขานุการผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนั้นอาศัยอำนาจตามความในมาตรา สี่สิบเก้า วงเล็บ สาม และมาตรา ห้าสิบหก แห่งพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการกรุงเทพมหานคร พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด จึงให้นายสมศักดิ์พ้นจากผู้ช่วยเลขานุการผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร และแต่งตั้งนายทินกรปลอดภัย ดำรงตำแหน่งผู้ช่วยเลขานุการผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร มีผลตั้งแต่ สิบแปด มกราคมเป็นต้นไปเมื่อคำสั่งถูกเผยแพร่ได้กลายเป็นที่จับตาอย่างมาก ถึงท่าทีของพลตำรวจเอกอัศวิน เนื่องจากทินกรเพิ่งถูกแต่งตั้งเป็นผู้อำนวยการเลือกตั้งซ่อมสสเขตหลักสี่จตุจักรของพรรคไทยภักดีที่มีนายแพทย์วรงค์ เดชกิจวิกรมเป็นหัวหน้าพรรคสำหรับทินกรหรือเอกก่อนหน้านี้ตกเป็นข่าวโด่งดังเมื่อมีการเผยแพร่ภาพเจ้าตัวเข้าร่วมเป็นแกนนำในการชุมนุมของกลุ่มอาชีวะปกป้องสถาบันที่มหาวิทยาลัยรามคำแหงเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งครั้งนั้นกลุ่มอาชีวะมีการปะทะกับกลุ่มนักศึกษาจนเกิดภาพเหตุการณ์ทุ่มลำโพงขึ้น จากนั้นมีการแชร์ว่าทินกรมีความใกล้ชิดและเป็นทีมงานของนายถาวรเสนเนียม อดีตสสสงขลา พรรคประชาธิปัตย์ และอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคม โดยทำงานกันมานานหลายสิบปี ไม่เว้นกระทั่งสมัยช่วยดูแลกาดม็อบกปปสขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก Nation ที วี อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ได้นะคะ สวัสดีค่ะ